ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับประจำช่วงครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2564 นะครับถือว่าลัคนาราศีกันย์นะครับนะมีดาวดวงหนึ่งครับยังมีดาวเกตนะฮะกุมจุดเกิดอยู่ครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับดาวเกตในภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับ sixth sense นะสัมผัสนะพิเศษนะครับนะเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับความหมายนะเขาเรียกว่าอายุยืนให้ทายดาวเกตนะ อายุยืนให้ทายดาวเกตความหมายก็แปลว่าถ้าคุณนั้นมีโรคภัยไข้เจ็บถ้าคุณนั้นมีปัญหาอะไรก็ตามทีนะฮะส่วนหนึ่งส่วนใด นะแก้ไขปัญหาจากการกระทำของตัวเองนะฮะแก้ไขปัญหาจากสิ่งต่างๆที่แปลกๆหรือก็มีสิ่งลี้ลับนะคอยมา support คุณในช่วงปัจจุบันนี้ขอพรนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะก็เป็นมุมดีใครป่วยใครเจ็บนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการรักษาหายหรืออาจจะแปลว่าโรคร้ายภัยเวรเบาบางลงอันนี้คือความหมายตามนี้นะฮะนะอันนี้คือขึ้นอยู่กับโรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ภาพรวมของดวงชะตาชีวิตแล้วในหลักโหราศาสตร์นะฮะอะไรที่มันเป็นปัญหาเดี๋ยวมันจะมีสิ่งอัศจรรย์นะครับ หาทางออกให้กับตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับ ภาพรวมเนี่ยของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะฮะดาวประจำดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับก็คือดาวพุธครับโหราศาสตร์ไทยนะฮะมีคำนิยามว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธดาวพุธเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดการเจรจาครับแต่ว่าในช่วงนะฮะต้น ก็จะต้นของครึ่งปีหลังนะกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยโดยประมาณเนี่ย ดาวพุธเนี่ย มันไปสัมพันธ์กับดาวแบบว่าคู่ศัตรูนะหรือดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับปากไวนะแต่บางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยการจิกการกัดนะการพูดจาตรงไปตรงมาภาษาหมอดูเขาเรียกตนุสุภะนะตนุคือตัวตนสุภะแปลว่าความสุขนะพุธราหูแปลว่านะพูดแบบตรงไปตรงมาการที่จะบ่น การที่จะสอนใครต้องพูดแบบตรงไปตรงมาแบบตรงประเด็นจะเป็นมุมที่ดีเช่น ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนนะการสอนการบ่นลูกน้องแบบอ้อมอ้อมอ้อมค้อมนะเกรงใจลูกน้องอะไรแบบนี้นะครับนะมันอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าเป็นผลดีก็ได้ต้องใช้คำนี้แต่ถ้าคุณนั้นกล้าที่จะพูดจาแบบตรงประเด็นตรงไปตรงมานะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณเองด้วยและก็ลูกน้องของตัวคุณเองด้วยนะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับศักยภาพในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินมันก็จะโอเคเกิดขึ้นตามนี้นะครับในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตในหลักโหราศาสตร์นะครับ ถ้าสิ่งใดก็ตามทีนะฮะเป็นสิ่งที่ผิดไม่ถูกต้องนะต้องกล้าที่จะบอกกล่าวนะต้องกล้าที่จะเสนอต้องกล้าที่จะอะไรคัดค้านนะฮะมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของตัวเองในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะ ในพื้นดวงชะตาชีวิตในหลักโหราศาสตร์แล้วนะครับถ้าเรามองนะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับ ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานน่ะช่วงต้นเนี่ยนะของครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกบ้างไม่สบายใจบ้างนะเหมือนแบบเข้าบอร์ดประชุมแล้วก็ทะเลาะกันนู่นนี่กันแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ ที่ได้ มันจะออกมาคุ้มค่านะ กับการทำมาหากิน ต่อตัวคุณในช่วงครึ่งปีหลังต่อไปอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะฮะตามนี้ ส่วนภาพรวมนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับ ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะฮะก็คือดาวศุกร์นะครับช่วงจังหวะของช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยนะโดยประมาณแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับนะฮะถึงช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่เลวร้ายในเรื่องเกี่ยวข้องกับภาวะเศรษฐกิจนะฮะส่วนใหญ่อาจารย์จะทายดีไว้ก่อนนะอาจารย์ถูกสอนมานะแต่ว่ามันเกินคำว่าจะทายดีได้เดี๋ยวบางช่วงบางตอนนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะฮะนะเพราะฉะนั้นแต่ดวงเนี้ยอย่างน้อยสุดเนี่ย คุณจะดีมากกว่าคนอื่นเขาใช้คำนี้นะมันเป็นมุมที่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะปัญหาต่างๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินให้ผ่านพ้นไปได้บางคนบอกอาจารย์ช่วงนี้หัวหมุนเหลือเกินก่อนหน้านี้ก็หัวหมุนนะชุกยุคโควิดนะฮะยุคที่มันมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปวดเสียเวียนก้าวในสิ่งต่างๆที่คุณคงจะเจออาจารย์ก็เจอเท่าคุณเนี่ยแหละนะเหมือนกันเนี่ยนะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะฮะนะแต่คุณสามารถที่จะแบบว่ามีทางซอกแซก นะเพื่อจะหาเงินตรงจุดนั้นตรงจุดนี้มาโปะนั่นโปะนี่หมุนผ่านไปก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นและอาจจะมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ที่มีมาจากโชคด้วยก็ได้ นอกจากการเงินที่มาจากการทำมาหากินแล้ว ยังมีโชคในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทอง จากการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นี่ความหมายตามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมีหนี้สินกันทุกคนแหละใช้คำนี้แล้วกันโดยประมาณสัก 95% เนี่ยนะมีหนี้สินกันหมดแหละนะครับแต่ว่าคุณสามารถที่จะบริหารการจัดการให้หนี้เนี่ยนะมันคงที่ได้นะฮะเติมเต็มปัญหาไม่ใช่เติมเต็มปัญหาเติมเต็มการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะตามนี้นะ เราคุยกันแบบไม่มีสคริปต์นะฮะ <laughs> เอาตอนนี้มองในเรื่องเกี่ยวกับความรักบ้าง ในพื้นฐานดวงเนี่ยภาษาหมอดูเนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยยังโคจรอยู่ในภพอริกับดวงอยู่ นะความคิดเห็นบางอย่างไม่ลงรอยซึ่งกันและกันมีเรื่องจุกจิกมีมุมในเรื่องของความไม่สบายใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตคู่ได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในหลักของโหราศาสตร์แปลว่าการมีชีวิตคู่ในช่วงนี้อาจจะต้องประคับประคองมากกว่าคู่ของคนอื่นนิดหนึ่งนะฮะช่วงนี้ภาษาหมอดูเนี่ยคู่ครองเป็นอริ คิดสวนทางกับเราก็ได้นะไม่เข้าอกเข้าใจเราด้วยก็ได้ เขามีความเครียดมากจนเกินไปก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่พยายาม เข้าใจ ในตัวเขา เยอะๆจะเป็นการดี นี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำนะครับส่วนใคร เป็นโสดอยู่ อาจารย์ก็แนะนำว่าภาพรวมในช่วงปัจจุบันนี้สมควรที่จะเป็นโสดต่อไปก่อนจะเป็นการดี นะฮะอย่าเพิ่ง มีแฟนหรือมีความรักก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในช่วงครึ่งปีหลังในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะเอาละแต่นี่คือส่วนหนึ่งแหละของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะรู้ดวง เป็นการส่วนตัวมากกว่านี้ก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ